นักท่องเที่ยวชาวจีนที่มาเที่ยวในประเทศไทย
กับ
เราอาจจะได้ยินเสียงบ่นในโลกออนไลน์ หรือว่าไปกระทบกระทั่งกับความสัมพันธ์นะครับ แต่ต้องยอมรับก่อนว่าคนจีนด้วยกันเองเขาหลากหลาย แล้วประเทศจีนกว้าง บางทีคนจีนเนี่ยก็ยังไม่พอใจพฤติกรรมนักท่องเที่ยวจีนในไทยด้วยกันเลยครับ
อืมวันนี้มีคลิปคลิปหนึ่งฮะเกิดขึ้นที่อ่าวมาหยาจังหวัดกระบี่นะครับก็เป็นคลิปของนักท่องเที่ยวชาวจีนต่อว่า
ครับ
นักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยกันเองอ่ะเดี๋ยวเราไปให้ดูคลิปเต็มๆกันดูฮะ
马就不说话了。那个女的屌的不得了，是一个江苏的，从上海报名的团队。哇塞，屌的那叫一个厉害！跟我说我走过世界上二十多个国家。我说那你牛逼，走这二十多个国家，每哪个国家是你自己出钱出去的？我能问一下你吗？是不是全部都是党和人民给你出的钱呀？花着国家的钱还跟这臭牛逼，真你妈！
ในคลิปอ่าเป็นภาษาจีนแต่ก็มีคนแปลเป็นภาษาไทยให้คือผู้หญิงท่านนี้ก็พยายามบอกว่าเขาเนี่ยเข้าไปเตือนเป็นนักท่องเที่ยวจากชาวจีนสองท่านที่พยายามหยิบเอาท่อนไม้จากอ่าวมาหยากลับประเทศด้วยพยายามเข้าไปต่อว่าพยายามเข้าไปเตือนแล้วแต่ว่าทั้งสองคนก็ยังบอกว่าเขาเคยทำมาแล้วไปมา
มาเป็นชุดฮะ ครับ
ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกก็ทำได้ถ้าผ่านด่านศุลกากรออกนอกประเทศไปได้ผู้หญิงท่านนี้ก็พยายามที่จะให้ไกด์ซึ่งเป็นชาวไทยเนี่ยไปบอกไปชี้แจงแต่สองคนที่เป็นชาวจีนก็ไม่ยอมฟัง
อืม ฮะ
สุดท้ายก็เลยมาอัดคลิปนะต่อว่าต่อขานแบบนี้แล้วก็บอกทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าสองคนที่พยายามหยิบท่อนไม้ไปเนี่ยคุณกำลังท้าทายศุลกากรของไทยพยายามท้าทายกฎหมายของไทย
ครับดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งเสียงสะท้อนนะครับสำหรับความหลากหลายของคนนักท่องเที่ยวจีนเขาก็หลากหลายในตัวของเขาเองด้วยนะครับเราก็ต้องทำความเข้าใจและแน่นอนเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็ต้องรักษาภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเราครับ
ครับ